โอ้ไฟใหม่หดเข่าแล้ววันเด้อนี่เออย่างนี่เรียบร้อยไ่ได้บ่นอะเรียบร้อยไอคือว่าไปตลาดได้ยังมากิดนะพุ่นผุนงูง่ายแน่ย่างชาหน่นะเออตำมงูตำมงโดยกระปุ่นเนาะโดยกระักเพปอ่ามักเพาวหรือว่ามกพริกบ่อบ่อเออมกพริกก็ได้เนาะมกพริกยังนี่นะโอ้ยพริกแห้งอ่าบมเมนตักพริกห้าวเนาะโดย น,น,น้องพี่น้องเนาะเปิดกล้องมากแกอาตุกน้ำน้องพี่น้องไปเอาไปคืนเพิ่นก้อนบานนี้พี่น้องเนาะแต่วันเวลาหัวน้ำคื้นแล้วบันนี้งน้องพี่น้องเนาะทีมงานคอตาพี่น้องเพราะว่าเวรงานเบิดแล้วบานนี้พี่น้องเนาะก็แหละอ่าเมื่อเด็กอยู่บ้านเพื่อนแล้วบันนี้พี่น้องเนาะว่าจะมีอย่างพี่น้อยเน่อยคราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอิฟซีกันเบิดสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มาพบมาเจอกันคือเก่าคือเดิมเนาะกับบ่แซงพี่น้องเนาะช่วงอ่าค่อยค่ำหนองแลงนี่แหละพี่น้องเนาะเป็นหยังบ่ทันนี้หยุดการดึกนานอยู่เพราะว่าอ่าเพิ่นสิกลับบ้านมื้ออื่นได้พี่น้องเนาะว่ายินว่าอ่าทางบ้านน้องสโบกะเหลือแคานีบ่เอง่ซั่นพี่น้องเนาะนี่แหละก็เร่งพี่น้องเพราะว่าทางอ่าลูกเมียอยู่บ้านกโทรมาเนาะมื้อใดดสิเดินทางมา่ซั่นเนาะหลายมื้อหลายวันได้ด๋่ซั่นกินฮอดได้่ซั่นเนาะ เอาการพูดเอาอีกเนาะทั้งเมย์บ้านอยู่บ้านพี่น้อยเมื่ออื่นพูดแล้วคนจะเดินทางครับเนาะไปเขาไปพูดไปคุยถามเพิ่นเพิ่งนับกันเนาะพี่น้องเนาะอะไรพี่นโนยบุเชียงไกยังต่สาบหรือว่าโบกเนาะยังมัท่านในเขามาอยู่มารอบนี้ป้าชูมีหดคอไก่อันนี้เนาะเป็นคอกงั้นอันนี้เนาะมาจะใช่อันนี้เนาะ ตู้ใส่บ่วงแล้วบ่นี่พี่น้อยเทกันเจินกันเปื้อนเนาะขักโล่นี่ลงสีเข้าไปนี่เว้ยขักปานยังพี่น้อยสีทนได้แล้วแหละโอ้โหเนาะ

อืดด้วยบืนก็ได้เมื่อหละเบิน้ดนี่ห้าหคนนี่มีไพ่กินทอดลูกทอดเมียไหลที่สุดพอดดงมือแล้วเดยอนยทอดยูแต่ว่าพอได้เมือปันไหน ตคุยเยอ่เนาะเสือเสือจนขาดเลยนี่พดอ้เนาะตีอะกันเนอเนาะตีตั้งเนาะเดือแต่นบ่อนะมานเดียวนี่อส่งใบส่งใบออดีด้นี่เนาะอันแดดด้วด้นี่ แล้วเจ้าเกมเข้าไปไหวเพื่อนอะมาเบิ่งทางห้องครัวเพื่อนก่อนเนาะเห็นยังคือหอมแท้นี่เฮ็ดกินยังนี่อ๋อผมโอ้ไฟไหมหุดเขาแล้วเบิ่งเด้อนี่เอ้าย่างนี่เรียบร้อยไหมเพบ่นอะเรียบร้อยตกใจเพื่อน โอ้โอ้ยเวียงมือไม่มือให้ไม่ขอดูไม่กินแหวแหงนี่เนาะโอ้ยหเหยอกเพื่อนพี่น้องไอ้ช่างกี้เรนเฝ้าเล่นมาเลยโอ้หานสนุกอันนี้เนาะพักกามาตะกี้เลยพักกามาพักนึงนี่เนาะพอเราเอาดินข่าโบนี่นะโอ้เหตุทางน้ำมาไว้อย่านี้เนาะแลอันโย่เขาเองโบนี่นะ เอลเามาไ่ได้เลยอยืดไหลยเองนี้เนาะเออนีไ้คือนี่เนาะไก่ดองเขายู่เขาอะไรกันน้ำไหลนี่ก็มีอยู่เนาะเขาก็เปิดใ่ผมก็ยุมนก็นั่นนี่แล้วยืบวยื เทียบร้อยเนาะสายพื้นสายไฟเดินเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วมือใดเด้นี่นนเนาะพคนจีึ้นนี่ทางวบุวบนเพิ่นแจ้งมาเด้วบ่งามคำดีเดือดพกหนิมัง้งเนาะก่อนพุนก็จังแล้วคนมงไฟยอยู่บ้านนี่แหละเนาะวัน,น,นพุนสิบนี่เนาะคนมังไฟนี่เกิดสิบหกสิบเจ็ดนี่แหละตามที่คนเรามาให้ฟังมาแสดงกันได้ยิน อันบ้านทางน้องสมบูรณ์ได้สามทางเที่ยเป็นนี่ด้วแล้วตะบ้อยังอยู่ยังเทคลานมันเบิดแป้นเบิดแป้นเลื่อซองซองแถวซับแถวแค่ว่าถามีแป้นนี่แม่แล้วแต่มื้อนี่ด้วยเนาะพอแป้นสิบพอแป้นแป้นสิบห้าแค่เท่ากับมือมื้อนต้องไปแกะแล้วก็ต่อตอนนั้นเนาะได้กลับพ่อมืออย่าได้กลับอยู่มืเลยเนาะ เพราะว่าอยู่นี่กัดเดือดเืตะติดตัวน like ี Pal ้มันพอดพอเดือดเตะสองอันเลยเดือดเตะสองอันเรียบร้อยแล้วเสมือแดงนี่เนาะเอาจะเมื่อกัดดูไรบ้านเนี่ยฝนตกแห้งช่ไเมื่อคืนนี่ป้าทุกนอนโดนมาน้อยห้องว้าว่านน้ำน้ำท่วมเลน้ำท่วมแล้วไปหอมจักลมจักผ้าบ่มบ่นย่มแต่มันตกแล้วมันฝ้าดังแล้วเนาะแม่นฝ้าลังเลยก็ล่มดูส้ dạ gì đấy? hôm nay đồ xa ừ. cái gì để chấn nấn đâu? tay giáp anh tốt này. qua ừ. đây làm nay mua gì? làm nay mua kinh là cả xa cả gì, này trong nôi. mà một theo gần chọn lại nhầy là mua. bốc rồi đấy nè cả. bốc là. ôi, Ai với lại được nói nhiều, nào bằng xa nhầy như hơn. một kinh xanh vậy đó, mua. ผมมีน้ำกนิ่นเลยงัไขโชกับยอดจงซง่แหละพอผ้าบ enfin ุตกมันก็เมื่อยกั็ด้วยเป็นยางไปเชื่อก็ร่มละเมื่อยเรื่งัวขงยังตายตัวานมันไข่มันไข่วางคานามไข่สักยาไปกบกช่อง้ออันนี้กัเพิ่นใหญ่มากเมื่อวานนี้เด้นีพี่น่อยเชื่อวมาโบทั้งบอนเนาะเดี๋ยวสียางเขาไปเลาะเบื้งก่อนมีพายุโบนี่พี่น่อย มีกับพนงานมน่าเราจิเข้าไปเบิ่งยอะสือยหญ่มากเลยเพราะว่ามู่พ่นมากบดดอยู่แต่เล่าคนเดียวนี่คุิทายได้ไิมอัน่ได้อยู่กับแมลงบิ๊กบ่บ่คุณละมงเนาะแล้วอันทั้งเป็นได้ไฟฟืนเหรทุกอ่เขาใส่แด้ไเอาเอาใบสมุนไพรไปยังอีกนบ่เตวบ่เอาสมุนไพรไปยืนยันไปขอ วงเต๋เนาะเต๋อไฟอาไปเมื่อวาน่บวกว่างว่างนี่โดยเอาสัพและบัตรเมื่อบ้านพื่อเดียวไปเช่นสิไปอัปเดตเบิ้งเนาะบ้านเฮือนซานทางเตี้ยน้ำกันอีกทีหนึ่งพี่น้อยลังจากห้างอื่นไปนานเนาะพอดีทางไาจานครับช่วยทางไฟฟื้นนี่แหละเบิ้งกันอีกทีหนึ่งเพื่อแบบเมื่อบรรลัย เออเนาะบได้เบิงได้บานทางนอันนี้กินได้สามีนะบ่ไปซื้อป้งหมูมาซื้อมาเนาะบ่เชีนี่บ่ได้ยันซื้อกับข่าวมาได้เหมือนี้มีแต่พักบุ้งและเอาอยู่บ่บบไปต้มจะซื้อมาบ่แม่นาซื้อมานึ่หละ mình <Nee> không ăn bò nữa, dắt lại. Mình có 2 maz, bắp lọ bơng con, bạn này. Khó với bơng khang hơn con, bạn này. โอ้โหครับพตลาดนี่ก็มี2อ่ะเนาะแยกพวไว้นี่ันเน้นสิเป็นห้องนอนแล้วนี่เนาะ จะดูทีเปิดห้องนอนเนาะครับครับครับ ยังนี่บัวเน่ยกินกินย่งอ๋อ,อ,อบริสุทธิ์กับเข่ามาช่อมันมีอยู่เน,ะนาะในกินเนาะ,ะมีแต่ผักบุ้งแล้ว่าช่างตีบอว่าบัวเอา <c oughs> อ๋อเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยป่ะนี้จบไปมาเบิ่งทางนี้ก่อนเป็นยังไงดิเนาะพี่น้องเอพซีกับคอมเมนต์มาหลายอยู่เลยพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่เชนกับขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเนาะบูมีเวลาเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะอวันนี้ก็ถือโอกาสพอดีป่ะนี้เพิ่นได้โยกย้ายทินทาน มองเกา่าย้ายมาอยู่มองใหม่แหละพี่น้องเนาะเป็นนิรลยนี่ฝันดีอยู่บ่เนาะมากับช่วงฤดูผลช่ำบานนี่เ็นี่ไหเนาะมีแต่ยานางอะไรอย่างนี้ใบยานางเต็มอยู่อ่าเป็นแปดเห็นไหมสีแปดเจ้าจิตตต่อเติมมองน้อน,นี่มาจักล็อกนี่พี่น้องอ ไปนี่ได้ยายยู่อยู่บอฮะไปตลาดอ๋อโดยสบายนี่บเอไปตะหงนะบออย่งงเนาะทรงผมเลาะคักกีโลหนี่ผมแข็งเนาะคักกีโลทรงแบบนี้ไปกับพู่น้อยเห็นบอโอยอันยายมาเมื่อวานนี่บ่ nhưng nó như nít đấy nó hay ok nó nào anh phèn là chịu siêu đi nó nó ngay nùng khắc nó ní lạ lạ bóp đấy lại là ná đấy nè ná khẩu cầm ná Cái ná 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 bò อันนี้บ่อกใหออ้ยเราแบบนี้ง่ายมากเลยอยู่พุ่นมียังมีแผ่นในเสือครอบครัวอยู่พุ่นละอ๋อให้ออเอาอภัตเราขอถอ๋อให้เราอภัตเราเพื่อนเราอยู่พี่อยู่เด้กเราไปเห็ดเบี้ยกเราอยู่พุ่นอันนียนะอืนน ย่เลมาเนี่พี่น้องเนาะย้ายมาเบิรแล้วเบ่อยู่หันกระตมยังบริมีอย่างลุงเรือมาเนาะพันช่ยางแก่มานี่นนะรถคุณดฮรถคุณใดโอ้พักแท้ได้สองคันคันหนก่คือใสุ่แก่มาเลยเนาะบริษัทแมนบริษัทรไทยเนาะ วันนี้เราเนาะยันฟ้าปูนนี่แล้วสิตกบาดนี่มีแต่ว่าฮะต,ตกบ่ตรงแห้งอยู่บ่อ,บอมลมมาสิาล,ลมมาหนิบอกได้เลยนี่พี่น้องเลยบุดวิดอยู่เด้นี่เนาะหาเนี่ยปิดเน้ำทางหนานี่กะเ<อ>นาะใช้เคิง่งพ่ก้อนเนาะอันไหมนี่เพิ่นสีต่อออกมาพี่บ่อนี่นะเนาะ ตอกตุ่มมาเดี๋ยวช่วยจีนอนอยู่นี่เนาะอันเตียงนี่กะเอาไม้จะพุ่นบ่อันนี้ซื้อมาใหม่บ่เนาะเครื่องของแล้วกะจเบิดแต่ละละพี่น้อยเป็นสาวเป็นเฮเป็นไซอือมวยเสียงฝนบ่ฮะ เสียงรถนั่นเนาะพี่น้องเนาะรถสองแถวเป็นนี่ได้น้ำใสอยู่บอ่ะมามาโยมเบิ้งอยู่ค่ะพักกันน้ำน้ำนะบ่น้ำหนีแห้งได้น้ำอ๋อโทษกู้เล่เอากระถางง่ายน่ะมาวางไว้บ่ะเนี้กระถางใหญ่นั่นว่างอยู่บ่เนี่ยเอามาตั้งนี่ มาตังง้งไอ้กระยุ่มใช้ถึงจะลาอ่างนี่ก็ตักอ,อาบเลยรถเพราะมันอย่างไดก็ได้ใช้น้ำอยู่แล้วนี่นะองมีน้ำอยู่บ่อบริมีบ่อเอ้าพูดได้ออกผูเอาไปตัง้งผูน้วก็ะยมน้ำใช่บ่น,นี่แม่มาเตะตลาดนี่ไทยพื้นตักอาบเลยโอ้ยย่องคักปัญญังดูชายขอย่อยเออคักปัญญังแล้ว เดีว่าเนื้อที่ยังโบน่งกัดนี่ว่ามักโยกมาแปลงจัหน้อยอ่ามันไหลลงไปนี้นี่พอดีแล้วนี่ดืเด้พืดอยู่บ่หมอนบ่ chín với nhang thì nó rồi cái điện đây phải rồi con vẫn là tôm nó, nó sàn hay gì đó thì hết rồi nó gì đâu rồi พอเลยโยมใช่เหล็กเดี๋ยวอันแม่มาก็ให้เราอาบเลยดีเนาะพักกี่รอบอยู่ตลาดต้นชิมนี่ก็ใกล้ๆนึงพี่น้องอย่างนีอยู่นั่นกินกระลายพอแต่ว่าถ้าอยากค่าคายนี่ปลูกพักปลูกหญ้านี่ไปคายใช่แต่ว่าอันคอยเด้อเย็นว่าหัวมันรุดเด้อหัวไอ้โมรุดเทนหัวไอ้โมอ่า ตัวนี้หักนี่หักแมงกัเลยแมงมันสิตัดตัวนี้แหละแับของออชนหักเลยก็จะจับอันทันแมงมีแต่เราเขาระวังตัวนี้แหละ,ม,หละมันหักเนี่ยพวกเงี้ยเด้เนาะมีน้มีไรหักกระโดดี้เนาะหอมแท้เนี่ไปเฮ็ดกับเข่ายงนี่เนาะก็หิวเข่าแทบบานนี่ โอ้โมเวนโบอ่า่างมานะอ้นยมาเลยได้ยังด้กินนี่แดงนี่เนาะเดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะเรากำลังยางมาอ้อโยมด้แหโมใช้เตมกรมทางนี่ก็อาบบน้สบายย่ เราบึงเรามาก่อนไปหน่อยคี่เราแบบนี้เราใหายมากเลยแบบนี้เนาะกันแบบใหายบูใหายมากนี่กรจักจีว่าจะอะไรอะไรพี่น้องเนาะอ่าหมอนกระตุกใหม่แล้วกันยังสิบูยู่อยู่กระโทถตรงขามนี่ครับผมเจ็ดคู่ครับเดดอนี่อาเนาะเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวทำเนาะทำเราแสดงคนยินดีกับเรา จากเด็กจากหน่อยก่อนพี่น้องเนาะว่ามันกขำมืดเลยกำลังย่างมาอยู่ถือกุบเนาะเนาะนั่นคือเก่าคือเดิมเนาะใช้คือว่าไปตลาดได้ยังมากินนะมีย่างชานี่น่ะ ตำับมังหุงกระปุ้นเนาะมะเขือเทศหรือว่ามกพริกบ่บ่เออมกพริกก็ได้เนาะมกพริกยังนี่นะโอ้ยพริกแห้งอ่าโบเมนมกพริกห้าวเนาะโดยโอ้โหเป็นอะไรยูดีม่แห้งหรือวยูดีมีแห้งอยู่แต่ว่าก็หากหากิดชอป่วยนิดนึงเอ้าวคือวันฉันมันคือวันเนี่ยเอยเอาอากาศเด้อากาศหากับนี่ ลอกเสาแล้วะบบเป็นยังลอยอ่ยดะน้าเจ็บไครด้ยเป็นธรรมชาติลอกเจ็บป่วยเป็นธรรมชาติอากาศมันเปลี่ยนแปลงเนาะย่ามาเมวานี่เนาะเอ้ยเนาะมาโมวานี่เมื่อคืนนี่ก็นอนนี่เลยบ่อนนะ 4คน9 3คนเด้ก็มีต่าอีกอยูพุ่นน่ะอันนี้บ่ได้มีต่ามื้ออื่นเพิ่นสิต่อให้แต่ว่ามื้ออื่นเพิ่นสิต่อให้เนาะแม่นบ่ไม้อ่มานี่แม่นหมดเลยมื้อนี้ก็เพาะมื้อนี้ก็เตียงอ๋อเอาๆๆคักแล้วซะเนาะคพี่น้องเอ้ยคักแล้วบ่ได้ย้ายมาพี่ได้เป็นอีได้เนาะสบายอยู่บ่คับยุคคืออยู่พุ่นก็อย่างนึงเนาะอีพี่ก็อย่างนึง Dùng hena thịt vẫn rất là thơm ờ, Lấy chưa ăn choливо Sau đó ăn cho vui Bấm con giedi Xem vào thức ăn Cしょう nhưng chanting Ăn cimporte thử Thêm nước để uống Mình ăn th나� เออเอาเอาเนาะโอ้ด oh, no. mm. oh, ah, uh, ําลายแตกบบบนี้แถวดองชดบังอยู่ฮะเพชรอยู่บ่แดงอเนาะเขาวอาว่าใชรสั่งเพชรนะเอือจะเพชรนะเนี้ยใครหรอกลูกกะมีแต่ลูกชายยุโอกกินเพชรได้ยุโอกเออกินกินกิน โดยโดยกิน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 เอาได้เอาด้เดี๋ฮาเีไปกินยู่อกคนลยอย่างเราพากันกินรถเออเอานางไม่เอามาน่งนี่รถจ้น่งกินรถให้ลูกชายหนวมหน้าไวายบามาเลยเม่อ่านเลยพอมีแห้งแน่ไาฉันเป็นหยุมได้ลายเติบอยู่บ่คำขูณอยู่ได้เนาะต้งต้งอยู่ได้พี่น้องลูกชายแ เอฮแหละไรยิงเข่ากินน้ามันช่างอับน้าเนาะบ้านีอ่าเอินๆขนเครื่องของมาเบิดเรียบร้อยเนาะเอาอยู่หน้าค่ายยี่ดรอบ้านี้เดี๋ยวเพิ่นกระชิ่โตนี่ให้กับพักกับนอนอยู่นี่อ่าสะดวกสบายยี่หรอบ้านี้พี่น้อยคนว่าเจ้าไปเฮ็ดเบี้ยกี่พุ่นเจ้ากับเที่ยวไปเที่ยวมาไปเฮ็ดทานอยู่พุ่นก็ได้แต่ว่าตอนแรกกับมานอนอยู่พี่ จังว่าจังได๋กัดจังสิเอาเพจังเถียวมาเว้าน้องเอ้ยเออย่างนี่ล่ะอู้ยบ่ได้ได้ไดมันไกเนาะอ้ยเข้าในบ้านีได้แล้วบ่สิเป็นลมแล้วบ่กินข้าวได้หลายบ่ได้ฮะกินข้าวหลายก็เมื่อยคือกันบ่คือเก่าบ่บ่คือเก่าเป็นไดบ่จเพราะว่าทานแหละเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะคือว่าญี่ปุ่นน่ะเด้เฮ็ดดอันเฮ็ดดพิชำนแล้วพได้กินแหละโดยๆทานแนอยเนาะอาชีพเราก็แซ่บบ่ เป็นจดเพชรแท้หน่เพชรอยู่บ่ปู่ทางนั้นเนาะยันกินบ่ได้เยอะทางนะโอ้ยเนาะอันชื่ออยู่หานได้เอ้ยนี่นาะนี่หอย่นได้เ้านแปะเนทางไงอันว่าอยู่ทางนี่บ่เพิ่งยังบ่ท่านปิดบ่ย่างไขมือเลยโอ้ป้าเถอะเบิ้งอ่ะเบิ้งสีสันก็ งัวแค่ไหนกันนะคืออยู่แฉโนะเอ้าโอเคได้แฉโนะมีแต่ว่าอ่ายินดีน้ำเด้อเด้อเพราะมันค่ำมืดเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหนเขาจีเข่ามาใหม่เด้อบ่ได้เอานอแนวฝากแนวต้นมาช้ำเดี๋ยวสิบ่ได้มื้อหน้ามื้อหนบ่ได้เด้อคนจะขึ้นได้นี่เนาะไก่แล้วอไก่แล้วแล้วเดเด้อโดยบ่เกินอาทิตย์นี้ดอกเดี๋ยเพิ่งขึ้นดอกนี่ไงไก่นี่แหละ โดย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 เอ้าเนาะอยู่ดีไม่แห้งดูด้วยวัดจุขุจุกคนทางหน่องหนุ่มมาก็ดีใจนองก็ได้กี่จะมีจะมั่งเอาเอาเข้าไปเพชรเนี่ยก็อดเอาโรดกัดแค่เอาแฉบได้เห็ดในได้สิน้อหนักมต่ำโอ้โแข็งค่ะคักค่ะเออเอาเนาะถือว่าคืนที่สองคืนนี้เนาะโอ้ โอ right? ้ไม่ก็งามอีู่ดีนี่ส่างกระซิเดอมากกินข้าวกินข้าววะฉันเนาะอ้าโอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะคำมือตื่อตาแล้วพี่น้องเอามาเยี่ยมมายามเพิ่นกัเพิ่นหากะมาตลาดอะไรกันยังบ่าท่านได้บอกเพราะปันใดพี่น้องเนาะคำมือแล้วมีแต่มือหน้ามือหนาเพื่อนละเนาะเดี๋ยวไปเสียงสีขาวมามีแต่ว่าคลิปนี้บุเสียงลาพีร้านห้องลายอิบซีไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะจังไรก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง 10ซีที่หักแพงเบอร์สุขุสุคนเขามาทับมาสมเป็นกำลังใจนอพี่น้องเด้อเนาะเอาอยู่ดีมีแห้งสูก,กายสบายใจเบอร์สุขุสุคนสำหรับคลิปนี้สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสบายดี